สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ กรุงศรีวิไลเผยอาการเพื่อนสนิท สรพงษ์ชาตรี ล่าสุดจำบทละครไม่ได้แล้ว จากกรณีที่พันเอกวันชนะสวัสดีหรือผู้พันเบิร์ดได้ออกมาโพสต์ระบุว่า ตอนนี้สรพงษ์ชาตรีได้เข้ารับการรักษามะเร็ง และได้รับกำลังใจดีเยี่ยม ตอนนี้เท่าที่ทราบจากผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงก็คือ พี่เอกป่วยแต่กำลังรักษา ได้ยินข่าวว่ากำลังใจดี ผมเองก็ติดต่อไม่ได้ เพราะแฟนเขาดูแลอยู่ และยังคงไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โต เราก็อยากไปเยี่ยมให้กำลังใจ ทราบกันเพียงว่าการรักษาผ่านไปด้วยดี ทางด้านของกรุงศรีวิไลเพื่อนสนิทของสรพงษ์ชาตรีได้เปิดเผยว่า ตนเพิ่งทราบเรื่องอาการป่วยจากการได้ยินคนพูดต่อๆกันมา รู้สึกตกใจและแทบไม่อยากจะเชื่อ เพราะสรพงษ์เป็นคนที่ไม่ดื่มจะเป็นไปได้อย่างไร ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ขับรถไปหาที่วัดสีคิ้ว เป็นวัดของสรพงษ์แต่พบว่าปิดเงียบ จึงแน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงแน่นอน ส่วนอาการของสรพงษ์ทราบมาว่าเริ่มจำบทไม่ค่อยได้ ตอนนี้ต้องรักษา ทั้งที่สมัยก่อนสรพงษ์จำบทแม่น เอาใจใส่บทละครการแสดงมากๆ ก่อนอาการจะทรุดหนัก แต่ได้ลูกสาวดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนสาเหตุที่สรพงษ์ไม่อยากบอกคนอื่นไม่รู้เหตุผลจริงๆ แต่สมัยหนุ่มๆเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว เท่าที่รู้เรื่องงานตอนนี้ก็ไม่ได้รับมานานแล้ว เพราะคงไม่ไหวจริงๆ อย่างไรก็ตามขอส่งกำลังใจให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพื่อนคนนี้ ให้รอดพ้นจากภัยร้ายและอันตรายทั้งปวงด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ tnews อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ